อันนี้ ฝนยังตกอยู่เลยนะคะ ดีเดย์บอกว่าจะถากหญ้าตรงนั้นเพื่อที่จะเอาดอกดาวเรือง เพื่อจะเอาดอกดาวเรืองมาใส่หันบ่ อ๋อ ถากหญ้าเพื่อที่จะเอาดอกดาวเรืองมาใส่ตรงนั้นค่ะ ถ้าดีเดย์ว่าถ้าจะรอให้ฝนหยุดมันก็คงไม่หยุดนะคะ ก็เลยทำเนาะ ทำต่อเลยนะคะ เราจะเอาดอกดาวเรืองที่อยู่ในสวนนะคะ ออกมาเพาะใส่ถุงมาชำใส่ถุงนะคะเนาะเพราะว่า ยังไงล่ะ มันโตแล้วนะคะเนาะโตแล้วเราก็ต้องเอามาเพื่อจะรอ เข้าฤดูหนาวพอดีมันก็จะได้บานเลยค่ะ
ยามหนาวพอดีครับ ฤดูหนาวพอดีดอกดาวเรืองบานครับ
ค่ะ
จะได้หนาวหนาว
เห็นไหม
ตอนนี้เราก็มาดูอันนี้ก่อนนะครับผม เพื่อนร่วมโลกเรานะ
นะคะ
นี่เลย
ไหน
ไม่เห็นเหรอนี่
เอาเข้าไป
ผมแต่งกันต้นนั้นนะเมื่อเช้าเนี่ย จ๊ะเอ๋ครับผมน้องหอย
อ๋อ หอย ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้สงสัยถ้าจะตกทั้งวันนะคะ ดูเมฆหมอกบนภูได้เลยค่ะ โอ้โห ท้องฟ้ามันขาวไปหมดเลยนะคะ อ้าว น้องมุกตาก็ออกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ มุกตาขาสวัสดียังคะ เพื่อน กางเกงนะคะ อย่างเท่เลยค่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนขี้ดื้อหน่อย อันนี้ดีๆก็ ทำคนเดียวเนาะถ้าคุณแม่น้องมุกตาออกไปด้วยน้องมุกตาก็จะเดินมาด้วยค่ะเพราะฝนยังตกรินรินฝนตกรินริน นี่สิคะ หน้าบ้านเราเละมากเลยค่ะ เอาไม่ออกไปลูกไม่ออกไปแม่ก็ไม่ออกไปเหมือนกันกลัวกลัวนะกลัวนะเห็นไหมนะกลัวไหม กลัวไหมคะ กลัวปะมันจะล้มมันจะล้มมันจะล้มอ๋อ น้องน้อง ไม่ไปฝนตก นี่ตัวนี้น่ะ กลัวไหมเนี่ย นี่มาดูนี่มาดูหอยเนี่ย นี่นี่นี่เนี่ย นั่น นั่น น้องมุกตาให้ความสนใจแล้วค่ะอ้ายพอแล้วลูกกลัวกลัว กลัวหอยลูกไม่เอาน้อง ไม่เอาค่ะ น้องกลัวไหมไปดูซิมีไหมไปดูไหมไปดูไหมมีไหมนู่นนู่นหอยน่ะหอยอะไรนะ เป็นจุ่มเป็นปุ่ม ตอนนี้ดีๆก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเพิ่นว่า เพิ่นถ้าเพิ่นหยุดเราก็จะเอาใส่ถุงนะคะดอกดาวเรืองนะคะเนาะ มันก็จะสงสัยมันจะรินอย่างนี้ทุกทั้งวันนะคะเนาะ น้องมุกตาไม่ออกไปนะลูกนะ ตัวเล็กเนี่ย อะไรคะ
เหยียบไปเลย
เหยียบเลยเหยียบเลย ดีเดียวว่าจะเอาต้นดาวเรืองมาแซมๆกับต้นมะขาม ฝนตกวันนี้ถ้าตกทั้งวันเราก็คงไม่ได้ไปไหนกันนะคะ วันนี้เราคงจะอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ถ้าไปก็กลัวน้องไม่สบายเนาะ ถ้าไม่สบายแล้วงานก็จะเข้านะคะ ยุ่งยุ่งยากๆขึ้นไปอีก <laughs> ยิ่งไกลโรงหมอด้วยค่ะโรงหมออยู่ไกลมากเลยค่ะ ไม่เอาลูกไม่ทำไม่ทำอุ้ย เดี๋ยว
อันเนี้ย
ค่ะ เอาไว้ตรงนี้ตรงนี้เออ ดูคุณพ่อสิคะคุณพ่อทำอะไรเอ่ยเรียกพ่อสิลูก พ่อ พ่อเด นะพ่อเดสิลูก ลำไยเรานะคะ ลำไยเรายังดกยังเยอะอยู่นะคะ ลูกกำลังโตเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำไยฝั่งนี้นะคะเนาะมุกตาขี้ไก่ลูกขี้ไก่มาเร็วมาเร็วอย่าเหยียบมันลูกอย่าเหยียบมันจกกระปรกนะคะจกกระปรกค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ยังเยอะอยู่เลยค่ะลำไยนะคะ กินไม่หมดเลยค่ะ ก็จะเป็นโซนด้านนี้นะคะ
ไม่ หมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้ว
ค่ะ เอารถน้องขึ้นมาแล้ว นี่
นี่ไง
อะไรคะ
บาย
อ๋อ น้องมุกตาเทของเล่นแล้วนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็ติดหมดทุกต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ บ้านเริ่มเขียวชอุ่มพุ่มสวัยค่ะ ดีเดเอ้ย ถ้าฝนตกก็เข้ามาก่อนเด้อ เดี๋ยวไม่สบายนะคะ
ลองเอ็นคือเจ้าเบิ่งนะ
เอ็นยัง เอ็นยัง
ยอกยอกยอก
อันนั้นปูนที่มันเทเมื่อคืนเนี่ยวะนะ ปูนแข็งอยู่ว่ะ
ยังละ
นี่ก็ถอนหญ้าด้วยนะคะ ถ้าแม่น้องมุกตาเดินไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้น้องอยากวิ่งไปด้วยนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็สกัดดาวรุ่งเราไว้ในบ้านเนาะ <laughs> ถ้าไม่งั้นดาวรุ่งเราก็จะออกไปด้วยค่ะ มันก็จะเป็นเปียกๆกันหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องถ่ายข้างนอกข้างในบ้านนะคะ
เรากำลังลุ้นนะครับว่าดีเดย์จะป่วยไหม
อ๋อ คงไม่ป่วยหรอกค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ดีเดย์เข้าบ้านแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้คือดีเดย์ทำตั้งนานแล้วนะคะ เพิ่งมาถ่ายค่ะ เดี๋ยวนานไม่เข้าบ้านสักทีเนาะ ก็เลยมาถ่ายว่า โอ๊ย เจ้าบ่เข้าคอยสิเอ็ดคลิปเจ้าเด้อว่าสะดอก มุกตาทำอะไรลูก อาจ้าระวังมันทับเท้าเด้อ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกทองนะคะ ดอกทองกับต้นอะไรนี่ จอนฟอนกับตามนี่ก็วุ่นวุ่นวายวายมากเลย นะ ดอกทองกับต้นรวยไม่เลิกนะคะรวยไม่เลิกอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะเนี่ยแล้วก็เพาะไว้ตรงนี้นะคะแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือเศษใบมันเนาะเราตัดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงที่โคนต้นมันนะคะอันนี้คือ นางกวักค่ะ กวักทุกอย่างนะคะเอากวักเงินกวักทองนะคะ ก็พอเนาะกวักคนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ค่ะ กวักผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะยังคะเช้านี้น้องมุกตาสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง <laughs> แอบมาเล่นข้างหลังคุณแม่ค่ะ แอบมาดูกล้องด้วย ตา ตาพาน้องเข้ามา โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอจบก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คือแบบว่าจะเรียกดีเดย์เข้าบ้านแล้วค่ะ ไม่ไหวกลัวไม่สบายนะคะเนาะขอบคุณค่ะ